เฮ้ย รถใครไม่รู้ครับผมเปิดซะเลยนี่
ตี ตี ถ้าตี ตีแบบคนไทยซื้อนะหกร้อยหกร้อยยี่สิบลิตรอ่ะ เก้าลิตร เออก็ตีไปยี่
ก็ระหว่างรอตู้ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมน้องอ้ออีกเช่นเคยนะครับทุกคนระหว่างรอตู้นะครับ ผมเช้าวันใหม่วันนี้วันที่ยี่สิบหกธันวานะครับผมวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาดูรถ ที่ พี่ๆรถลาวใช้บรรทุกสินค้ากันนะครับผม นี่ก็จะเป็นคันนี้เลยนะครับคันที่เอาตู้มาคันนี้จะเป็นอ่ายี่ห้อ CHENGLONG นะครับผมปีสองพันสิบแปดนะครับผมนี่ ก็ผมเคยเห็นภายด้านนอกอ่ะมาหลายๆครั้งแล้วนะครับแต่ว่าไม่เคยเห็นข้างในว่าเป็นยังไงนะครับทุกคนเดี๋ยวจะพาทุกคนเนี่ยไปดูไปเบิ่งพร้อมๆกันนะครับผมนู่นก็รถลาวมาอีกคันหนึ่ง อันนี้เป็นงานตัวแห้งนะครับผม นี่ด่านมึงเปิดครับผมเพิ่งจะทยอยเข้ามากันก็คันนี้ เป็นปีสองพันสิบแปดนะครับผม CHENGLONG นี่ก็โลโก้เขาจะเป็นแบบนี้เลยทุกคน อันนี้คือยี่ห้อ CHENGLONG นะครับ เหมือนชื่อนักแสดงชื่อหนึ่งชื่อดังเลยนะที่แบบ แสดงหนัง อ่าดังๆอ่ะ <laughs> นี่นะผมโลโก้เขามันจะมีภาษาอังกฤษถ้าเป็นตัวใหม่เนี่ยมันจะมีภาษาอังกฤษ O H O L G เฉินนะครับผมแล้วก็หลงอ่ะผมลืมแล้วว่าเป็นมีตัวอะไรบ้างนี่มีเชขับรถบรรทุกด้วยนี่เชยังไม่ตายเขาอยู่หน้ารถบรรทุก <laughs> อันนี้ก็จะเป็นเลขหน้ากระจังครับผม เอช เจ็ด นะครับนี่ของชาติไทยด้วยก็ตัวนี้เป็นปีสองพันสิบแปดนะครับผมพี่เมื่อกี้เขาบอกว่าเป็นอ่าเกียร์สิบสองเกียร์มั้งทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนขึ้นไปดูอีกทีนะครับผม รอบๆก็รถใช้งานครับผมไม่ต้องพูดถึงเลยว่า ประเทศพี่เขาเนี่ยคือแบบสายลุยอยู่แล้วนะครับผมรถพี่รถลาว ด้านหน้าก็จะประมาณนี้เลยครับผม กระจังหน้าใหญ่ๆนะครับแล้วก็หัวสูงๆนี่ นี่ก็เป็นป้ายทะเบียนเห็นไหมคำม่วน อ่า ป้ายทะเบียนลาวนะครับผมนี่ อันนี้เป็นแหงม้านะครับเมื่อกี้ผมถามพี่เขาว่ากี่แหงม้าพี่เขาบอกว่าสามร้อย แปดสิบห้า แหงม้าถามว่าแหงบอกเขาบอกว่าแรงหลาย <laughs> นี่ครับผม ก็คันนี้น่าจะเป็นหัวจีนไหมทุกคนถ้าผมจำไม่ผิดที่เขาผลิตมานะครับ น่าจะผลิตมาจากประเทศจีนนะครับผมก็ ที่กัน หัวยี่ห้อเนี้ยจะมีอ่าที่กันแดดด้วยนะครับอันใหญ่ๆแต่พี่เขาบอกว่ารถมันแรงลมโต้นะครับเลยแบบตีน็อตหลุด น็อตไม่ได้หลุดนะทุกคนเหมือนจะหักออกไปเลยนะครับผมนี่ จะเป็นอันดำๆใหญ่ๆอ่ะ ถ้าเป็นหัวรถที่รถไถเราใช้ก็จะแบบว่าคล้ายๆกับของวิกเตอร์นะครับแบบนั้นเลย นี่ ก็พี่เขาเอาตู้สี่สิบมาให้นะครับไม่รู้ว่าจะโดนของใครผมตอนนี้รอตู้อยู่พี่กันชิดมีผมนะครับแล้วก็พี่การสามคันแต่ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะเอามาให้ใครนะครับผมจะต้องรอชิปปิ้งมาก่อนก็ระหว่างรอครับผม พาทุกคนมาดูก่อนนะครับ นี่ ไอ้ขึ้นเบิ้งได้ปะ ได้ได้เนาะนี่ขอพี่เขาแล้วนะผมจะพาทุกคนมาดูภายในนะครับผมแล้วก็มุมคนขับเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผมก็ไม่ค่อยมีความรู้เกี่ยวกับอ่า เรื่องรถอยู่แล้วนะครับผมก็จะพาถ่ายคร่าวๆให้ชมคร่าวๆนะครับผม พี่เขาก็หางสามเพลานะครับหางสามเพลาแล้วก็มีเครื่องเจนยี่สิบห้าแรง อันนี้เป็นยี่ห้อ แอล เอส นะครับผมไม่ใช่เดนโย ก็จะอยู่ตรงนี้เลยรถลาวส่วนมากอ่ะผมเห็นอ่ะ เขาจะน่าจะใช้หางไม่ประจำนะครับทุกคนเพราะว่าเขาจะเอาอ่า เครื่องเจนไว้ที่หางแทนเวลาสลับเปลี่ยนหางมันจะได้ไม่ยุ่งยากนะครับอันนี้ก็จะมีตัวล็อกฝาเหมือนฝามันจะไม่แน่นนะเนี่ย เห็นไหมนี่ล็อกเอาไว้ เดี๋ยวนะฝาถังน้ำมันเขาไปอยู่ไหนอะถ้าเป็นของผมก็จะอยู่แถวๆนี้ นี่ โหสุดยอดครับผม <gasps> เคนชิดดูหน้าปัดเขาดิ <laughs> มองไม่เห็นแล้วนี่ท่อเครื่องเจนครับผมต่อเหมือนจากตรงนี้ดู อันนี้น่าจะเป็นน้ำมันก็หางสามเพลานะครับผมแต่มองดูแล้วหางพี่เขาอะน่าจะยาวพอๆกัน เดี๋ยวพามาด้านบนนะครับ <laughs> บอกเอาดอก <laughs> มาทุกคนเดี๋ยวพามาดูด้านบนนะครับผมปี ก็รถปีสองพันสิบแปดนะครับวันนี้ปีสองพันยี่สิบสองเนาะก็อยู่ห้าปีรถห้าปีนะครับผมรถห้าปีจะเข้าปีที่หกแล้วนะครับ ก็รถใช้งานครับผมไม่ต้องพูดถึงเลย นี่ด้านในก็จะเป็นประมาณนี้เลย แต่บิวดังวะ <laughs> แข็งมากเลยทุกคนแป้นแต่เขาอะ นี่เดี๋ยวพามานั่งเล่นรถ พี่รถลาวครับผมโอ้ยบ้านเขามีความพิเศษกว่าบ้านเราอยู่แล้วนะครับหัวรถใหญ่ๆแบบนี้ก็คือ แคบหลังนะครับที่นอนนอนได้สองคนนะเท่าตัวเท่าผมกับพ่อนะคือนอนได้สองคนเลยครับผมนี่เห็นไหม แล้วก็จะมีสอง สองชั้นนะครับผมที่นอนสองสองชั้นนะครับแล้วก็ อันนี้ส่วนมากพี่เขาน่าจะไว้เป็นที่เก็บของ อันนี้จะเป็นห้อยสายไว้ นี่ ที่นอนสองชั้นนะครับผมนี่ดูทุกคนว่ากว้างไหมทุกคนดูดิ นอนสบายเลยแล้วเนี่ยผมไม่กล้าไปนอนเขานะแต่ผมนอนได้สองคนนะถ้าตัวแบบผมกับพ่อแล้วก็ดูความสูงอะ ผมชอบมากเลยดูผมยืดแขนเกือบสุดเลยนะทุกคนอันนี้คือผมยืนดูดิ ผมชอบตรงนี้นะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือช่วงช่วงคอนโซลรถเกะกลางเขานะครับเห็นไหม ถ้าเป็นอีซูซุเนี่ย แบบนี้เลยนะ <laughs> แต่ในบ้านเขาอะดูดิ ผมยืดขา สบายมากๆเลยนะครับผม เวลาวิ่งไกลๆไม่ไม่ต้องห่วงเลยคือแบบ ยืดขาได้สบายเลยแต่ว่าหัว อ่า อีซูซุยุโรปเนี่ยมันจะแคบกว่านี่ อันนี้ก็น่าจะเป็นเบรกมือนะครับผมอันนี้เกียร์ เป็นสิบสองเกียร์คล้ายๆกับเขาเรียกเกียร์อะไรนะบ้านเราอะเกียร์ดีดอะเนี่ย โอ้ก็เกียร์หนึ่งน่าจะเข้าคล้ายๆกันเลยครับผม นี่เกียร์หนึ่ง อ่าเกียร์สองพอใส่ไปถึงเกียร์หกนะครับแล้วจะใส่เกียร์เจ็ดเราก็ต้องดีดขึ้น ดีดขึ้นเสร็จแล้วเราก็ใส่เกียร์หนึ่งเหมือนเดิมแล้วก็ไล่เกียร์ถึงเกียร์สิบสองครับผม อ๋ออ้าวเบรกมือมีสองอัน มีอันนี้หนึ่งอันนะครับอันนี้น่าจะเป็นเบรกหางมั้งอันนี้ผมไม่เห็นแกวขึ้นไว้ น่าจะเป็นเบรกหางนะครับผมมันไม่มีตัวล็อกด้วยทุกคนเห็นไหมอันนี้จะเป็นน่าจะเป็นเบรกหางครับผม เพราะว่าดึงปุ๊บแล้วมันไม่ล็อกเพราะว่าเบรกหางถ้าดึงปุ๊บล็อกเนี่ยคือล้อตายเลยแต่อันนี้น่าจะเป็นเบรกมือ นะครับผม อันนี้แต่ มันไม่ดังอ่ะ เดี๋ยวผมลองเปิดกุญแจดู <laughs> ไม่ดังแต่ไม่ดัง <laughs> นี่ผมลองบีบอยู่แล้วนี่คนอ่าพวงมาลัยของรถเขานะครับ ก็จะมีปุ่มผมไม่แน่ใจมันมีปุ่มอะไรบ้างนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับเครื่องเสียงนะครับผมอันนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับตัววัดต่างๆนะครับผมนี่ ยี่ห้อโลโก้เขาเลย อันนี้ก็วิทยุเอคล้ายๆกับบ้านเราเลยนะครับผมที่มีเพิ่มมาผมก็เห็นรู้สึกว่าเป็น ปุ่มสวิตช์แต่ตรงนี้แต่เมื่อกี้ผมลองกดดูแล้วน่าจะต้องสตาร์ทรถก่อนมันทุกคนถึงจะดังนะครับผมนี่แล้วก็คอนโซลเกะกลางเขาก็จะประมาณนี้เลย ตรงนี้ก็จะคล้ายๆสแกนเนียเกมมันจะใหญ่แต่ผมรู้สึกว่าอันนี้จะใหญ่กว่า นะครับผม นี่ทุกคน <laughs> ผมเคยมีความคิดนะที่ว่า อ่าอยากนั่งเบาะขวาของรถ ยุโรปอะไรประมาณนี้ที่อยู่พวงมาลัยด้านซ้ายนะผมปกติเราขับจะอยู่ข้างขวาใช่ไหมทุกคนอันนี้เรานั่งอยู่ข้างขวานะครับผมมันจะมีความรู้สึกที่แบบว่ามันแปลกใหม่มากๆเลยมันเหมือนกับ จากเรานั่งขวาขับอยู่ประจำประจำอ่ะเรามานั่งขวาที่ว่าพวงมาลัยไม่ได้อยู่ทางขวาทุกคนเข้าใจไหม <laughs> ผมพูดอาจจะงงนิดหนึ่งนะครับผมมันจะเป็นอะไรที่แปลกมากๆเลย นี่ก็กระจก บานใหญ่บานโตครับผมถอย เข้าช่องแคบๆก็เห็นได้สบายนะครับ มีมาให้ด้วยกันสามบาน มีมุมไกลมุมใกล้แล้วก็ ดูตรงข้างประตูล้อนะผมคือมุมอับนี่ อันนี้จะเป็นเก๊ะนี่ทุกคนผมชอบอีกอย่างหนึงเลยก็คือเก๊ะด้านบนหัวนะครับเขาใหญ่โตมากๆเลยอันนี้ที่กันแดด อ่าที่กันแดด อันนี้คือเก๊ะต่างๆนะครับผมเก็บของได้แบบว่าถ้าว่า หัวอีซูนะจริงๆรถผมเนี่ยมีเก๊ะใหญ่ๆแบบนี้เขาบ้างนะผมรับรองได้เลยหน้ารถผมจะไม่รกอีกต่อไปทุกคนผมจะเก็บเอาของได้ยัดยัดไว้ในเก๊ะนี่แหละ ของพ่อเยอะสุด อืมนี่ครับผมก็จะเป็นเก๊ะ อนุญาตเปิดนะครับ โอ้ใหญ่ไม่ใหญ่ทุกคนคิดดูดูดิ ใหญ่มากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเก๊ะกลางโอ้โห อันนี้ใหญ่กว่าเพื่อนนะทุกคนดู ผมก็ไม่เคยเห็นนะอันนี้ผมเพิ่งจะมาเคยมาดู โอ้ใหญ่ไม่ใหญ่ ดูดิ ฝาเขาใหญ่กว่านี้อันนี้มันไม่มีอะไร อืมมีไฟให้ด้วยข้างในแจ๋วครับผม แล้วก็อันนี้น่าจะเป็น อันนี้น่าจะเปิดไม่ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นเก๊ะใหญ่เหมือนกันอู้เอกสารพี่เขา ไปบินอะไรไม่รู้ <laughs> ล่วงลงมา เดี๋ยวเราเก็บอ่าเก๊ะใหญ่ก็จะมีตรงหน้า คอนโซลข้างบนนะผมมีด้วยกันสามเก๊ะหนึ่ง เก๊ะเล็กเก๊ะใหญ่แล้วก็เก๊ะเล็กแล้วก็มีช่องแคบอย่างนี้อีกช่องหนึ่ง แล้วก็สลูป สลูปผมว่าข้างบนน่าจะเปิดได้มั้ง นะทุกคนเพราะว่า มันมีให้ยกอยู่อะผมไม่แน่ใจแล้วผม จำไม่ได้แล้วมันเปิดยังไง เอ้ย โอ้นี่ไง อืมนี่ครับผม สลูป เห็นบอนี่ เห็นไปถึงหน้าแล้ว เวลาฝนตกผมว่ามันไม่น่าจะ มันไม่น่าจะ อ่า ฝนไม่น่าจะหยดมานะผมข้างละไอ้ข้างนอกมันมีลูกยางกั้น ก็นอนปิดกระจกได้ทุกคนคือแบบนอนปิดกระจกได้นะผมแล้วเปิดสลูปให้ลมมันเข้างี้เอาแล้วปิดก่อน นี่เราเป็นรถญี่ปุ่นไม่เคย เปิดรถยุโรป <laughs> นี่ รถใช้มาจะหกปีแล้วผมเบาะเริ่มขาดแล้ว โอ้ย พาทุกคนมานั่งเล่นดีครับผมนี่ อันนี้ก็จะเป็น พี่รถลาวหัวใจรถจีนนะครับเขาใช้ เดี๋ยวเปิดหน้าปัดหน่อยครับผม โอ้นี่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 เดี๋ยวผมเปิดโลโก้ให้ดูใหม่ทุกคน เดี๋ยวทุกคนเห็นไม่ชัดนะหนึ่งสองสาม นี่เป็นรูปตามังกรครับผมเห็นไหม โอ้ระบบรถเขาเยอะเหมือนกันนะ นี่ น้ำมันเต็มถัง ก็ถือว่า โอเคเลยครับผมสำหรับหัวยี่ห้อนี้นะครับแต่ว่าประเทศไทยเนี่ย ไม่มีนำเข้านะครับเพราะว่า ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะเพราะว่าอะไรผมก็ไม่ค่อยรู้ เพราะผมพามาดูคร่าวๆนะครับผมภายในแล้วก็ภายนอกนะครับ และถือว่าถ้าว่าได้ขับจริงๆนะผมว่าสบายนะทุกคนเพราะว่าหัวมันสูง คอนโซลหน้าก็ใหญ่ แล้วเวลาเราขับเนี่ย ผมรู้สึกว่าเบาะ ขาเรายืดและยาว แล้วผมชอบรถยุโรปหัวโตๆแบบเนี้ยผมชอบหนึ่งเลยคือ เก๊ะ ความสูงของหัวข้างบนนะครับแล้วก็ที่นั่งเขามีเยอะมากนะครับแล้วก็ที่วางของแล้วผมชอบอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ ตรงกลางตรงนี้นะครับผมตรงเนี้ยผมชอบมากผมชอบแบบว่าถ้าพ่อขับเนี่ยผมนั่งเล่นอะไรได้สบายเลยทุกคนมันแบบมันแบบว่าไม่ต้องเมื่อยไม่ต้องอะไรเลยนะ ถ้าขับไกลๆแบบนี้พันสองพันโลผมกับพ่อไงก็สบายนะครับผมไม่ง่วงเลยจริงๆ <sighs> ไม่เมื่อยไม่ล้านะครับผมเพราะว่าอ่าหัวเขาโตเนี่ยมันดูไม่อึดอัดนะครับผมมันดูสบายตามันดูโล่งตาทุกคนมันรู้สึกแบบว่า มันเหมือนได้พักผ่อนไปในตัวนะผมมีรถหัวโตๆใหญ่ๆนี่ ก็หัว สูงจากพื้นผมว่าน่าจะ สูงว่าหัวสามหกประมาณผมไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะ ก็ช่างมันเถอะ <laughs> เดี๋ยวผมบอกผิดนะทุกคนผมก็ต้องขออภัยด้วยนะผม อ๋ออันนี้เบรกมือคืออันนี้เอาลงนะ อ่านี่คือเอาลงนะครับผมนี่เบรกมือนี่ตอนแรกผมคิดว่าเอาขึ้น แต่ว่าเวลาขึ้นของเขาคือแบบนี้มันจะมีล็อกให้อืม ผมอยากเปิดแต่ติดอ่ะ มันเปิดไม่ติดมันเคาะไม่ได้ทุกคนมันแข็งมาก อือแล้วอันนี้ก็เป็นลูกแต่ มันไม่ติดอ่ะ ผมอยากได้ยินเสียงแต่บ้านเขา โอเคครับผมก็นี่นะครับจะเป็นภายด้านในของรถ พี่รถลาวนะผมจะพา มาถามเขาว่า ไอหัวยี่ห้อนี้มันมาจากประเทศจีนใช่ไหม ก็ถือว่าทางบ้านเขาก็ต้องใช้หัวรถที่มีความปลอดภัยสูงอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็มีหัวโตๆเนี่ยเพื่อความสะดวกสบายนะครับเพราะว่าทางบ้านเขาเนี่ยลำบากกว่าบ้านเราหลายเท่านะครับ ของเรามันเป็นสี่เลนหมดแล้วของเขามันเป็นแค่สองเลนสวนนะครับผมแล้วก็มีทางภูเขามันอันตรายนะครับอ้าย หัวรถจีนบ่ แมนอืม
เอาจริงเสือลงเด้มันมันแสดงหนังเด้อ นั่นแหละ
<laughs> ผมยังว่าเลยชื่อชื่อยังกับนักแสดงหนัง
เสือลงคือว่า
อืม
เนาะนี่แปลแปลว่าเขาขายแพง
อืมแต่ว่าเขาขายแพงพวกคนลาวเขาไปกินมีแต่ ชาวพันแต่ขายตามเขาขายแล้วเนาะ
ก็นี่นะผมพามาชมแล้วนะครับ
อันนี้ผัด
ไอ้ถ่ายได้ป่ะถ่ายไอ้ได้ป่ะไม่ได้
เออถ่าย
<laughs> เขินกล้อง
เพ่งเด็ก ไปถ่ายป้าไปถ่ายทางในเห็นถุงยาง
นี่นะ ถ่ายแล้วถ่ายเพื่อนแล้วถ่ายเพื่อนแล้ว
เห็นว่าถุงยางทำไมอ่ะ
ที่นี่มันตัวไอ้นี่มันฆาตกร
เออ
<laughs>
มันอยู่ในกล้องยูทูบเบอร์ไงวะ
ใกล้ ไอ้คันนี้กี่ปีแล้ว
ฮะ
หกปีแล้วป่ะ
อะไร
รถ
เออประมาณนี้
อืมห้าถึงหกปีได้แล้วนะครับผมก็ ทางบ้านอ้ายไม่บอบอแม่นทางบ้านผมเด้อ เพราะว่าทางที่นู่นเขาลำบากกว่านะครับผมเขาเลยต้องใช้หัวนี้ ก็นี่นะครับผมพามาดูแล้วนะครับทุกคน CHENGLONG ปี สองพันสิบแปด นะครับผม สามร้อยแปดสิบห้า แรงม้านะครับทุกคน สิบสอง เกียร์เดินหน้านะครับผมก็พามาดูด้านนอกแล้วก็ด้านในนะครับ เพราะว่าปกติเนี่ยผมจะเห็นอยู่แต่ด้านนอกไม่เคยอ่าดูข้างบนเลยนะครับผมข้างในเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างก็พาทุกคนไปดูพร้อมๆกันนะครับผมก็ถือว่ากว้างนะครับ ก็โอเคครับผม เดี๋ยวก็รอตู้มาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมไม่รู้ว่าคันนี้เอาตู้มาให้ผมหรือเปล่าก็ยืนคุยกันอยู่โอเคครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย ถ้าผม ถ้าคลิปนี้ผมพูดอะไรผิดไปผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมหรือว่าถ่ายคลิปไม่ถูกใจคนดูผมก็ต้อง ขออภัยด้วยนะครับผมโอเคครับผมบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
I'll dance, dance, dance with my hands, hands, hands. Pense à moi, c'est très bien. J'étais dans la forme, mashallah. On fait le tour du monde, machallah. T'es pas comme les autres, machallah. Tu penses à moi, c'est très bien. T'es dans la